แตงพวมงามพี่น้อง ตะไคร้พวมงามพี่น้อง หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ผักชีลาว ชีจีนบ่ทันเกิดพี่น้อง บ่ทันได้เกิดจ้า หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เข้าสู่อาทิตย์ที่สองจ้า ปลูกผัก ผักชีลาว ชีจีนบ่ทันเกิดพี่น้อง บ่ทันได้เกิดจ้า เวลาปลูกผักเลยจ้าเด้อ พริกจ้าพริก เบิ่งผลงานจ้า เวลาปลูกผักเลยจ้าเด้อ พริกจ้าพริก พริกพวมงามพี่น้อง หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เด้อจ้าเด้อ ดอกอัญชัน กล้วย กล้วยจะบ่ค่อยงามพี่น้อง แตงพวมงามพี่น้อง ตะไคร้เด้อจ้าเด้อ ดอกอัญชัน กล้วย กล้วยจะบ่ค่อยงามพี่น้อง แตงพวมงามพี่น้อง ตะไคร้ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เข้าสู่อาทิตย์ที่สองจ้า ปลูกผัก ความงามพี่น้อง แตงพี่น้อง แตงเด้อจ้ะเด้อ แตงพี่น้อง แตงเด้อจ้ะเด้อ พริก ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเด้อจ้ะเด้อ เขือ เบิ่งผลงานจ้า ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเด้อจ้ะเด้อ เขือ ความงามพี่น้อง หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า เวลาปลูกผักเด้อจ้ะเด้อ พริกจ้าพริก พริกพวมงามพี่น้อง หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พริกพวมงามพี่น้อง หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเด้อจ้ะเด้อ เขือ พวมงามพี่น้อง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เข้าสู่อาทิตย์ที่สองจ้า ปลูกผัก เวลาปลูกผักเด้อจ้ะเด้อ พริกจ้าพริก แตงพี่น้อง แตงเด้อจ้ะเด้อ พริกพวมงามพี่น้อง หลังจากเราปลูกได้อาทิตย์หนึ่งจ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เข้าสู่อาทิตย์ที่สองจ้า ปลูกผัก เวลาปลูกผักเด้อจ้ะเด้อ พริกจ้าพริก แตงพวมงามพี่น้อง ตะไคร้ แตง พวมงามพี่น้อง แตงพวมงามพี่น้อง ผักชีลาว ชีจีนบ่ทันเกิดพี่น้อง บ่ทันได้เกิดจ้า